สวัสดีครับผู้ที่ช่อง TDEDCLUB ที่เคยนิพาทำกรณีการวิเคราะห์คาราบาวคัพอังกฤษคู่ระหว่างลิเวอร์พูลจะเปิดบ้านต้อนรับเกมของทีมเซาแธมป์ตันในคู่นี้เป็นที่เจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายต่อราคามาที่สองลูกครึ่งขาวจะลงสนามกันที่เวลาตีสองตรงของค่ำคืนนี้ทัศนะในเกมนี้คาราบาวคัพอังกฤษในรอบที่สามลิเวอร์พูลเตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์ต้อนรับเกมของทีมเซาแธมป์ตันโดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอาร์เน สล็อตลิเวอร์พูลกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ดีที่สุดพวกเขาชนะมาแล้วหกนัดติดต่อกันนับตั้งแต่เปิดฤดูกาลและยังเพิ่งเอาชนะคู่ปรับตลอดกาลอย่างเอเวอร์ตันในศึกเมอร์ซี่ไซด์ดาร์บี้ได้อย่างสวยงามทำให้ยอดรวมประตูที่ทำได้ในฤดูกาลนี้พุ่งไปถึง สิบหก ประตูจาก เจ็ด เกมที่ลงเล่นทางฝั่งเซาแธมป์ตันกลับมามีฟอร์มที่น่าเป็นห่วงพวกเขาเพิ่งพ่ายให้กับฮัลซิตี้ไป สามประตูต่อหนึ่งในเกมลีกแชมเปี้ยนชิพเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีเลยสำหรับการมาเยือนทีมอย่างลิเวอร์พูลที่มีเกมรุกที่ดุดันและฟอร์มคงเส้นคงวาเมื่อพิจารณาจากฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมในปัจจุบันจึงมีความเป็นไปได้สูงที่เกมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่มีการยิงประตูกันเยอะแต่ด้วยคุณภาพที่สุดจัดของลิเวอร์พูลที่แม้ว่าจะเปลี่ยนทีมเยอะน่าจะทำให้พวกเขาสามารถเอาชนะไปได้ตามระเบียบเกมนี้ก็เลยเทใจไปต่อเกมนี้เห็นควรเลือกเชียร์ลิเวอร์พูลเหมาะสมกว่าครับเอาละครับขอให้ฟังทุกคนชอบก็จัดขัดก็สวนใครที่ไม่มีที่ลงทุนทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ช่อง TDEDCLUB ของเราด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปของพวกเราสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ